นี่ฉากป่าจริงดิ
ป่าโปเกมอนป่า
ป่าผีอ่ะ ดีนะไม่ใช่สีชมพูไม่งั้นนี่จะเป็นแพทริกสตาร์เลย
ไอ้ละมัสบะของเรา
กำลังจะกลายเป็นผีจริงๆไง
หลังต้นไม้อะดอกไม้อะ
Hello. สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้ววันนี้นะผมเราอยู่ในงานคอสเพลย์งานแรกนะผมของปี 2567 นะครับผมก็ Happy New Year ทุกคนด้วยนะผมก็ปีนี้ปี 67 แล้วนะผมก็ ปีใหม่ขอให้แบบยังไงสุขภาพแข็งแรงนะผมโดยเฉพาะยิ่งคือเนี่ยช่วงที่ผมมาเที่ยวงานคอสเนี่ยงานแรงมันต้องเยอะนะก็วันนี้นะเราอยู่ในงานที่แปลกหน่อยฮะ Kokoro Cosplay 2 นะผมที่ห้าง The Market Bangkok นะครับผมก็ งานนี้ธีมแปลกหน่อยฮะเพราะว่าธีมมันคือ twin หรือว่าคู่แฝดนะซึ่งไอ้คู่แฝดเนี่ยมันแปลกตรงไหนรู้ไหมเพราะว่าวันนี้ผมกับรุ่นพี่นะได้แบบแต่งตัวตรงธีมเป๊ะเลยก็คือมีแฝดสองแฝดนะ นี่ครับผมทุกคน
ฮัลโหลสวัสดีครับ NamiSora ครับ วันนี้เป็นเปเปอร์หรืออาเวนจากโปเกมอนสกาเลตไวโอเลตครับ แต่นี่เป็นภาคไวโอเลตนะ เป็นนักเรียนโรงเรียนองุ่นครับ
ดีจ้า Airie เองมา คอสเป็นมัสบะจากโปเกมอนฮัตโตสว่าอิติชวะอะไรเดซาよろしくお願いします
สวัสดีครับ Mari ครับ วันนี้คอสเป็นพี่เป๊ปก็เป็นเปเปอร์จากโปเกมอนครับ
และก็สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับวันนี้คอสเป็นมัตสึบะจากภาค Heart Gold Soul Silver นะก็เป็นแฝดกับพี่แอร์นะอยู่ตรงนี้แล้วก็พี่นุ้งนิกนะเป็นแฝดกับพี่เป๊ปเฮ้ยเดี๋ยวเป็นแฝดกับคน Mari นะแหม วันนี้ธีมแฝดมันก็ต้องแฝดนะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้งานจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่า เอาละทุกคนตอนนี้เราถึงสถานีสยามแล้วนะครับผมก็ ไอตอนผมนั่งอะไรนะ BTS จากวัดพระศรีมาเนี่ยผมเกิดข้อสงสัยนิดนึงว่า ไอทางที่ผมมาลงสยามเนี่ย คือเคหะหรือคูคตโอ้โห และคือไองานคอนนักสือเอ็กมัดเมื่อปลายปีที่แล้วผมเองก็นั่งมานะแต่ว่าตอนนั้นผมเห็นรถไฟมาผมรีบเดินเข้าไปเลยโดยไม่รู้ด้วยว่าผมไปถูกทางหรือเปล่า ครั้งนี้ผมก็เลยถามนะไปถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นนะเขาก็บอกว่าต้องเป็นทางเคหะถึงจะมาที่นี่ได้ นะครับผมก็ ทางค่อนข้างยาวเลยตอนนี้เพราะว่าผมต้องเดินจากเนี่ยไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะ พูดถึงเซ็นทรัลเวิลด์นู่นอยู่นู่นเลยนะฮะไม่ไกลมากและวันนี้ผมคิดว่าผมจะนั่งรถไฟฟ้ามาเองคิดว่าน่าจะถึงก่อนรุ่นพี่ที่ไหนนะฮะพี่แอร์ถึงแล้วฮะโอ้โห <laughs> ผมตื่นเร็วแล้วนะแต่ว่า ผมก็ยังช้าอยู่ดีเพราะว่านั่งรถสายสีเขียวจากวัดพระศรีมาลงสยามเนี่ยมันไม่ใช่แป๊บๆนะมันเกือบ1 ชั่วโมงอะนะแต่โชคดีที่ไอ้ครั้งเนี่ยรถไฟสายสีเขียวและสายสีชมพูเนี่ยที่ผมนั่งมาเนี่ย คิวคนค่อนข้างน้อยอะคือมันไม่ได้แออัดเหมือนงานคอสนัสเสือ ไอตอนงานคอสนัสเสือนี่คือไอ BTS สายเขียวนี่คือแบบ <laughs> My God ปลากระป๋องชัดๆอะปลากระป๋องติดล้อเลยอะนะโอเคงั้นก็เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆก่อนนะผมว่ามันน่าจะอีกยาวอะโอเคงั้นก็เจอกันครับคาบิคอนยังอยู่ทุกคนดูดิ ไอเต้าอ้วง นั่นไงทุกคนห้างเดอะมาร์เก็ตอยู่ติดกับบิ๊กซีเลย นะ ใกล้ถึงแล้วแต่ว่าโอ้โหเหนื่อยมาก เดินสักไกลเลยผมเอาจริงนะมางานคอสด้วยตัวเองนี่ไม่เคยเป็นเรื่องง่ายเลยเพราะว่า อันนี้คือครั้งที่2นะไม่ใช่ครั้งแรกครั้งแรกงานคอสนะสึไงแต่ว่าอันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ โอเค ถึงแล้วนะ <laughs> โอ้ยเดินเหนื่อยมากอะทุกคนคือ มางานคอสคนเดียวไม่เคยเป็นเรื่องง่ายอยู่แล้วเหมือนกับที่ผมบอกไปตะกี้เนี่ยก็คือ นั่งเองเดินเองอันนี้ผมเดินเองนะเนี่ย <laughs> ไกลดี ต่อไปก็หารุ่นพี่แล้ว เอาละฮะทุกคนตอนนี้ก็แหมผมกลายเป็นหัวไข่อีกแล้วหัวกลมเป็นไข่อีกแล้วเนี่ยนะฮะก็ตอนนี้นะผมมาถึง The Market Bangkok แล้วนะก็เดินโคตรไกลเลยตอนนี้ก็พี่แอร์เพิ่งไปเข้าห้องน้ำนะซึ่งเนี่ยดูดิ มีผีอยู่นี่ผ้าพันคอผมอยู่นี่เข็มกลัดยิมผีผมอยู่นี่นะก็กำลังจะเติม makeup นิดนึงเพราะว่าตั้งแต่ผมเดินมาจาก สถานีสยามจนมาถึงห้าง The Market Bangkok เนี่ย makeup ผมมันจางอ่ะมันจางลงแบบเหมือนมันละลายอ่ะผมพูดง่ายๆเหมือนมันละลายผมก็เลยจะมาแต่งใหม่อีกนิดนึงนะก็ ตอนนี้ผมกับพี่แอร์มาถึงแล้วเหลือพี่นุกนิกนะตอนนี้ก็ เดี๋ยวรออีกนิดนึงแล้วกันนะโอเค นี่ฮะทุกคน We are the Fat ฮะนี่ดู นี่พี่ดูนี่ โบกมือหน่อย เนี่ยแฝดคู่เลยนะนี่วันนี้ <laughs> แฝดเปเปอร์กับแฝดมาสุบะวันนี้ ได้เลย
หวยกัน
เอาละทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในงานแล้วนะครับก็สถานที่กว้างมากอะผมชอบอะเนี่ยดูดิ สถานที่กว้างมากเลยนะก็ธรรมเนียมเดิมฮะเริ่มต้นปี67ด้วยการไปเดินดูบูธก่อนเลยนะโอเคเจอกันนะผม เฮ้ยน่ารักเดี๋ยวพี่เนี่ย
พอเกียร์ก้อน
ทุกคนดูดิ
เฮ้ยมิจู
แพลเกีย
พอเกียร์ก้อน
เวอร์ชันตุ้ยหนุ่ย
นี่
เจอของดียังพี่ตอนนี้ ไอ้ลิงเนี่ย ลิงพืชอยู่นี้มานาฟี่ มีอะไรอีกอะ จระเข้ ไม่มีค่ะ
มีไอเต้า
น่ารัก
เย่ซูโดเลเจนด์
โยกิระเจ้าป๋อม
มีอะไรกันเนี่ยดูดิ
เยอะเลยน่ารัก
มีมิวมิว
แม่
มันเหมือนแมวอ่ะถ้าดูหน้ามันเหมือนแมวอ่ะ
ใช่
เสียงเขาก็เหมือนด้วย
เหมือนด้วย
เหมือน
แบบมุ้ย
ไอหนู ชิโคลิต้าเวอร์ชันอ้วน
จิกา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 
จิโก จิโก
จิกาจิกา
เดี๋ยวสะบัดไอ้นี่ได้ไหมเนี่ย
จิกาจิกาจิกา
น่ารักมาก
เด็กป.2 ทำอะไรอย่างนี้เหรอ
ปลาดาว
เดี๋ยวนั่นเด็ก
ไอ้นี่มันปลาดาวไม่ใช่เหรอคะ
ปลาดาว ปลาดาวเลยเนี่ย
ไอ้สิ่งนี้ฮะ อยู่บนหมวก
ปลาดาวนะ
สื่อของเรากำลังงงงวยมากตอนนี้ยังไม่รู้
ดีนะไม่ใช่สีชมพูไม่งั้นนี่จะเป็นแพทริกสตาร์เลย
แต่เป็นจูเถื่อนเนี่ยมันจะบีบคอทุกคน
ปิกาจูอยู่นู่นนะ
จูเถื่อนที่บีบคอทุกคนได้
นี่ปิกาจูในตำนาน เต้มาโอ้แล้ว
ไอโย
และเรามาทางตี้เลยเนี่ย
ใช่เป็น
ตีโปเกมอนมา
ตีโปเกมอนเทรนเนอร์
พี่แอร์ นี่ฉากป่าจริงดิ
ป่าโปเกมอนป่า
ป่าผีอ่ะเนี่ย
ก็โปเกมอนป่าไง
แม่งผีเต็มไปหมดเลย
ประมาณนี้
ประมาณไหนอ่ะ
ให้ช่วงเนี่ย
โอเคได้
เนี่ยเพราะว่ามันจะไม่เห็นข้างหลังมันจะเห็นแบบ
โอเค ยืนนั่งเหมือนคิงเลย
เปิดเพลง
เปิดเพลงอะไรเราเป็นเดอร์ทาว
You are king
อยู่ฮะ
Listen listen
3 2 ต่อไปแนวตั้ง
คุณหนูนะคะ ตรงนี้เรามีธรรมเป็นป่าธรรมชาติโดยที่เรามีกินก้าป่าและมูม่าป่าเต็มอยู่ในรูปภาพด้วยค่ะ
ถ่ายหน่อยจะ
ยินดีต้อนรับสู่ โปเกมอนจีโอกราฟิก
โอเค3 2 1อีกรูปนะ3 2 1เอ
โอเค เหล่ท่อสุด
ไม่ได้ดิ
อ่ะ3 2 1
เออ เดี๋ยวกันนะแกทำอะไรกันอยู่เนี่ย เอิม เอิม เอาไงดี หันยังไงดีอะนึกก่อน
ไม่ก็อีกตัวก็ photobomb ไปเลยอีกตัว
Photobomb อยู่ในพุ่มไม้ก็ได้
ไปอยู่ในมุม
เออเนี่ยไปหลบในป่าไปหลบในป่า
ไม่ลงไปป่าเป็น photobomb ก็ได้นะ
ตรงเนี้ยมุมไม่
อยู่กับมูม่าได้ไหม
ก็มุมนั้น
หลังต้นไม้อะหลังใบไม้อะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวกันนะ นี่ไม่ใช่ลาเวนเดอร์ทาวน์ใช่ไหม <laughs> เอ๊ดู
เย้พิกา
ใครก็ได้ถ่ายให้
ปิกาจู <laughs> อ่ะมันคลายโทรศัพท์ออกมาถือ เปปเปอร์กำลังจะโดนบีบ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่นะ หนึ่งสอง
เดี๋ยว
เดี๋ยวได้ที่เลย
หามุมดีๆ
ตรงนี้ด้วย
พี่ผมไม่มีมือกดอ่ะ <laughs> ช่วยกดหน่อยใครก็ได้ช่วยกดหน่อย โอ้โหมือเขาพร้อมแล้ว ลิ้นอ้ายมันจับเก่งก้าเอ้ยเดี๋ยว ลงมาก่อน มันจับเก่งก้าดูมันจับหน้าไป มัตสึบะหน้านิ่งมากเลย
เอื้อ ไม่นะ มัตสึบะกำลังโดนปิกาจูบีบคอ
อีกรูปนะ
ได้ เลยตะเกียงเขาโปเกมอนเลยนะ
เรียบร้อย มีโทรศัพท์
แตกยับ ไปละมัตสึบะของเรา
กำลังจะกลายเป็นผีจริงๆเนี่ย
ไม
มีเชอ่รี่ผีเรียบร้อย
ก็คนนี้มันเป็นที่ตัวชิง
องุ่น
เฮ้ยองุ่นก็อร่อย
เนี่ย เหมือนเนี่ย
พี่ชอบสตรอเบอรี่
กินโชว์
มีสี่รส
เดี๋ยวซื้อกันคนละรสไหม
ก็ได้นะ
รสชาติคล้ายจีบีดไหมอ่ะอันนี้ไม่รู้ดิ
ไม่อ่ะคนอันนี้มันจะหวานหวาน
ไม่อันนี้มันโซดา
คือโซดาหวานหวานหอม
เออแต่อร่อยนะอันนี้
เอาละเราต้องซื้อกันคนละไอ้นี่ละ
คนละนั่นกันแล้วล่ะ
คนละรสกัน
คนละรส ชิมน้ำอัดลมนิดนึงมันรู้สึกสดชื่นอ่ะเดี๋ยวเราไปล่าอะไรนะไปล่อตาตะกุ้งอ่ะเออนี่
เราข้างเดียวกันเลย
คือจริงๆเขาเรียกตากล้องอะแต่ว่าเราเรียกให้เป็นภาษาน่ารักหน่อยอะตากุ้ง ตากุ้ง ตรงนี้ลางมากพี่แอร์เห็นผีมั้งไหมตอนนี้
นั่นสินะ นี่ไงเกงก้า
เอา
ไม่นับกิงก้าสิ
ไหนอยู่ไหน
มันน่าจะมีพลังงานหรือวิญญาณบางอย่างอะไรแถวนี้ก็ได้
ไหนคอสเป็นคนเห็นผีแล้วอ่ะ <laughs> ต้องอย่างงี้มันมีหรือเปล่า
มีที่ไม่มี
มันมีผีหรือเปล่า
นี่ไง นี่ไงผี
ที่ว่า
เก่งกะอ๋อนี่
ใช่ชั้นนี้มีของกินอยู่
ถ่าย1 2 3 go
อ้าวไม่
นี่ไงคนแปลก
อ่ะเอาหลุดอ่ะ
เรียบร้อยไม่เป็นไร
โอเคเปิด
ไปที่หลังสุด
พร้อมกันหมดเลยโอเค
คนแก้ว
เย่ทำไป
เอ้ย
เออ
เย้ เย้
เยี่ยมมาก
เนี่ยทุกคนคนเห็นผีสองคนกับนักเรียนโรงเรียนองุ่นนะสองคน
นี่ไงส้มองุ่นนี่ไง
เนี่ยองุ่นกับส้ม
โรงเรียนสว่างหุ่น
ส้มองุ่นนี่ไง
เอ้ยส้มองุ่น
นี่ไงส้มองุ่นด้านนี้มีโลโก้เอา
องุ่น
นี่ไงส้มองุ่น
ของผมอะไรวะ
เป๊ปส้มกับเป๊ปองุ่น
นั่นไงดูดิ
นะ นี่ไงส้มโรงเรียนส้มองุ่น
แต่นี่เป็นโรงเรียนองุ่นหมดนะ
โรงเรียนองุ่นหมดเลย
จะมีอิมโพเตอร์อยู่
ไม่และที่สำคัญคือทุกคนคือแบบเหลืองม่วงของ
คนรักหมาเป็นคนดี
ใช่
ผมก็ม่วงแล้วก็เหลืองที่หัว <laughs> พี่แอร์ด้วยเหมือนกันเลย
แต่เรากินน้ำสีชมพูสปูสปิ๊กนะ
ได้แหละเนาะ
อ๋อมีหมวกอีเวยด้วย
มีหมูอีเวยเริ่มดูนะ
บุยบุย
ก็ขอบคุณนะที่ตามรับชมนะผมสำหรับ vlog งาน Kokoro Cosplay 2 Twin นะฮะที่ห้าง The Market Bangkok นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะที่ตามรับชมนะผมแล้วก็ขอบคุณรุ่นพี่นะทุกคนเลยนะผมทั้งพี่แอร์พี่นุกนิกแล้วก็พี่ Mari นะก็ ช่องทางการติดตามของพวกเขาอยู่ใต้ description นะผมก็ให้ทุกคนไปติดตามไป support พวกเขาด้วยนะผมเพราะว่า vlog แรกของปีตัวเนี้ยบอกเลยว่าสนุกมากๆนะคือแบบสนุกมากเพราะว่าได้คอนเทนต์ทุกฉากแทบทุกฉากเลยพูดง่ายนะก็ขอบคุณนะที่ตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะกดเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากครับผมที่ไปเที่ยวด้วยกันและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย